สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามารู้จักกับตัว Microsoft Form สำหรับการเรียนการสอนเนาะทำ quiz ทำแบบทดสอบทำข้อสอบต่างๆ เอาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึง Advanced เลยนะครับจบในคอร์สนี้ โดยเนื้อหาในคอร์สนี้นะครับมีอยู่เยอะมากเลยนะครับไม่อยากให้เสียเวลากด pause ดูได้เลยนะครับ ในโหมดแรกนะครับการสอบ quiz ในรูปแบบต่างๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปทำข้อสอบเนี่ยเราขอแนะนำทางเข้าก่อนละกันนะครับเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ office dot com นะครับเว็บไซต์ที่ชื่อว่า office dot com นะครับจากนั้นมองหาตัว Microsoft Form นะครับ Microsoft Form จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยโลโก้แบบนี้นะครับสามารถกดคลิกเข้ามาได้นะครับเมื่อเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราจะเจอนะครับกับรูปแบบของคำถามนะครับตรงคำว่า new quiz นะครับกดคลิกไปได้เลยนะครับกดคลิกไปได้เลยนะครับสองอันนี้คือผมมีมาก่อนแล้วเนาะอ่ะเรากดคลิกไปได้เลยนะเมื่อคลิกเข้ามาใน Microsoft Form แล้วนะครับปุ่มที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเลยนะครับคือการตั้งชื่อฟอร์มอันนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มนะครับ add new เพิ่มคำถามใหม่ โดยรูปแบบของคำถามในวันนี้นะครับผมเราจะโฟกัสไปที่หลักๆเลยนะครับคือการทำข้อสอบแบบ choice นะครับแบบข้อเขียนนะครับผมการจัดอันดับ นะครับผมการอัปโหลดไฟล์การแบ่ง section ต่างๆนะครับที่เหลือเนี่ยมันใช้งานได้อาจจะไม่เหมาะกับการสอบแค่นั้นเองเนาะเราคงไม่ไปถาม ranking อะไรในข้อสอบเนาะนะครับ ผมขอกระโดดข้ามมาในฟอร์มที่ทำเสร็จแล้วเนาะในส่วนของหัวข้อเนาะผมตั้งชื่อเอาไว้นะครับสามารถใส่รูปภาพได้นะครับใส่คำอธิบายรายวิชาได้นะครับว่าเราสอบกี่โมงอะไรยังไงนะครับคำถามรูปแบบแรกนะครับคำถามรูปแบบแรกคือข้อสอบ choice นะครับในข้อสอบ choice เราสามารถกด add new นะครับแล้วเลือก choice ตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะขึ้นมาให้เรากรอกข้อสอบ choice ได้เลยนะครับในข้อสอบ choice มีอะไรให้เราทำบ้างนะครับแบบแรกนะครับแบบ choice แรกคือแบบ choice มาตรฐานเลยมีถูกหนึ่งข้อนะครับโดยหากเราตั้งโจทย์แล้วนะครับเราสามารถใส่ข้อถูกนะครับเอาเมาส์ไปชี้ๆนะครับบริเวณที่ตรง choice นะครับแล้วมันจะมีตรงนี้นะครับติ๊กถูกนะครับว่าข้อนี้คือข้อที่ถูกนะครับเราสามารถใส่คะแนนลงไปได้นะครับบังคับได้นะครับว่าต้องตอบนะครับบังคับเลือกได้นะครับอันนี้คือข้อสอบ choice รูปแบบแรกนะครับคำถามหนึ่งบวกหนึ่งเท่าไหร่นะครับแบบที่สองนะครับข้อสอบ choice นะครับแบบมีข้อถูกมากกว่าหนึ่งนะครับผมแบบมีข้อถูกมากกว่าหนึ่งเรากด add new เหมือนเดิมเลยนะครับกด add new มาที่ choice เหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าข้างล่างนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องปรากฏตรงนี้ multiple choice นะครับข้อสอบลักษณะนี้จะเหมาะกับการมีข้อถูกนะครับหลายข้อและต้องตอบถูกทุกข้อนะครับย้ำคำว่าและต้องตอบถูกทุกข้อนะครับเช่น x กำลังสองเท่ากับสี่นะครับมันมีทั้งลบสองแล้วก็สองนะครับตอบอันใดอันหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ถูกหรือถูกไม่หมดเนาะเราต้องตอบทั้งสองอันนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมหลายคนอาจจะสังเกตเห็นแล้วว่า เอ๊ะไอ้ข้างล่างอันนี้คืออะไรนะครับ Microsoft ของเรานะครับผมสามารถนะครับแนะนำเฉลยคำตอบได้นะครับในโหมดคณิตศาสตร์เนาะว่าเราพิมพ์โจทย์คณิตศาสตร์เข้าไป มันรู้ว่าเนี่ยคือโจทย์คณิตศาสตร์นะครับ แล้วมันจะแนะนำมาเนาะว่าคำตอบ choice จริง choice หลอกเป็นอย่างไรนะครับ โดยใน Microsoft นะครับ ถ้าเกิดเราเจอปุ่มจุดสามจุด ให้เรากดลองคลิกไปดูเลยเนาะ เพราะมันจะแปลว่ามี option อื่นๆ ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เราลองกดไปที่ปุ่มจุดสามจุดนะครับ มันจะมีโหมดคณิตศาสตร์ให้เรากดขึ้นมา เดี๋ยวมาลองสร้างโจทย์ใหม่สักข้อหนึ่งกันนะครับ ผมลองกด add new นะครับ กด create นะครับผม ผมลองสร้างโจทย์สักข้อหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น x กำลังสอง อะไรดีอะลบ หก x ลบหก เท่ากับศูนย์มีคำตอบไหมเนี่ย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมกดตรงนี้เพิ่มเข้ามา เราก็จะได้นะครับคำตอบนะครับ เป็นตัวนี้ โจทย์อาจจะยากเกินไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าให้เห็นภาพเนาะว่าเราใส่โจทย์คณิตศาสตร์เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มันจะนะครับคำนวณ choice จริง แล้วก็ choice หลอกเข้ามาให้นะครับผม ซึ่งถ้าหากบอกว่าเราข้อนี้ทำผิดเนาะ เราอาจจะให้ feedback นักเรียนไป เช่นไปอ่านบทที่ สามจุดหนึ่ง มาใหม่ อ่า เราสามารถใส่นะครับ feedback ให้นักเรียนได้นะครับผม เมื่อเรากด add new อีกข้อหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าระบบมีการแนะนำคำถามในระดับความยากที่ใกล้เคียงกันมาให้เรานะครับ เมื่อเรากด add all เราก็จะได้โจทย์เพิ่มขึ้นมานะครับ เราจะได้โจทย์เพิ่มขึ้นมา อ่า แบบนี้อีก สาม ข้อนะครับ สามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ในรูปแบบถัดมานะครับ รูปแบบถัดมา เมื่อกี้เราจบรูปแบบของคำถามแบบ choice ไปแล้วเนาะ ต่อมาเป็นรูปแบบคำถามแบบนะครับ ข้อเขียน อ่า ข้อเขียน Microsoft เนี่ยเรามีข้อเขียน สอง แบบ คือแบบสั้นนะครับ กับคำถามปลายเปิดให้อธิบายต่างๆเนาะ เป็นแบบยาวนะครับ ในแบบสั้นนะครับ เราสามารถใส่ keyword ที่ถูกต้องลงไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะครับ หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่นะครับผม ในคำตอบนะครับ อาจจะมี หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสอง คำว่าสองเนี่ยมันมีตั้งแต่สองเป็นตัวเลข สองเป็นตัวหนังสือเนาะ บางคนอาจจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ เราสามารถใส่นะครับผม add answer นะครับ คำตอบที่ถูกต้องลงไปได้นะครับ อ่า เราสามารถใส่คำตอบลงไปได้ นักเรียนเมื่อตอบคำตอบที่ตรงเป๊ะมานะครับ ระบบจะตรวจให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเขียนไม่ตรงนะครับ เช่น สอง แต่พิมพ์ผิดนะครับ กลายเป็น สอม นะครับ ระบบจะไม่ให้คะแนนไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ อาจารย์สามารถตามมาให้คะแนนทีหลังได้เนาะ ถ้าเกิดเราให้คะแนนในกรณีที่แค่พิมพ์ผิดเนาะ แต่คำตอบถูกนะครับผม อ่า ถัดมานะครับ ตอนเรากด add new นะครับ เป็น add text เนาะ text ถ้าเกิดเราตั้งค่าตรงคำว่า long text นะครับ long text ระบบจะขยายนะครับ ช่องตอบคำถามให้ใหญ่ขึ้นนะครับ และนะครับจะไม่ตรวจให้อัตโนมัตินะครับ ให้ทางอาจารย์เนี่ยกลับมานะครับ ตรวจเองเพิ่มทีหลังนะครับ ตรวจเองเพิ่มทีหลังนะครับผม อ่า ตรงนี้คือการตอบแบบข้อเขียนนะครับผม ถัดมารูปแบบถัดมานะครับที่แนะนำในข้อสอบ quiz เนาะเราจะมีรูปแบบนะครับของการจัดอันดับนะครับ การจัดอันดับนะครับ การจัดอันดับนะครับผมเราสามารถนะครับ เขียนอันดับที่ถูกต้องเอาไว้ อันนี้คือลำดับที่ถูกต้องนะครับ จงเรียงจากมากไปน้อยนะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเมื่อนะครับนักเรียนเปิดขึ้นมานะครับ มันจะทำการสลับให้เองอ่ามันจะทำการสลับให้เองนะครับผม ถัดมานะครับ เป็นเรื่องของการส่งไฟล์แล้วกันเนาะส่งไฟล์ เราสามารถตั้งค่าให้นักเรียนอัปโหลดไฟล์ได้นะครับ อัปโหลดไฟล์ได้นะครับ การอัปโหลดไฟล์เนี่ยต้องบอกเอาไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดเราตั้งคำถามข้อนี้แล้วนะครับ แบบทดสอบอันนี้นะครับ จะบังคับให้คนตอบล็อกอินนะครับ คือเราเนี่ยไม่สามารถแชร์แบบ anyone ได้นะครับ จะต้องล็อกอินเท่านั้นในการใช้งานนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาไปใช้ร่วมกับ Microsoft Teams เนี่ย ก็จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าล็อกอินอยู่แล้วนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบไว้ว่าถ้าเกิดมีคำถามข้อนี้อยู่ จะไม่สามารถแชร์แบบไม่ระบุตัวตนได้นะครับผม เราสามารถตั้งค่าต่างๆได้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนไฟล์ที่ส่งได้ สิบ ไฟล์นะครับจำนวนขนาดไฟล์เนาะต่อไฟล์เท่าไหร่เนาะนี่สิบ สิบกิกเนาะก็ สิบ ไฟล์คูณหนึ่งกิกก็เป็น สิบ กิกนะครับ เราสามารถกดจุด สาม จุดบังคับได้เนาะว่าจะให้ส่งเป็นไฟล์อะไรบ้าง เช่น ให้ทุกคนส่งมาเป็น พี ดี เอฟ เท่านั้น ไฟล์อื่นไม่รับอ่าเราสามารถกดเป็น พี ดี เอฟ เลือกได้เนาะว่าจะเอาเฉพาะไฟล์ พี ดี เอฟ เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของรูปแบบคำถามสุดท้ายนะครับ นั่นคือการแบ่ง section เนาะเรากด add new นะครับ แล้วมันจะมีนะครับตัว section เนาะเรากดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้แบ่ง section นะครับ อาจจะใช้เป็นในเรื่องของการคำอธิบาย section แรกคำถามบทที่ หนึ่ง อยู่ section สอง บทที่ สอง อีก section หนึ่ง ก็สามารถใช้แบ่งได้นะครับผมในการสลับข้อสลับ choice นะครับผมเราสามารถไปที่ข้อ choice ก่อนนะครับ ถ้าเราเอาสลับ choice ก่อนเนาะสลับ choice นะครับ สามารถมาที่ปุ่มจุด สาม จุดนะครับของข้อสอบ choice นะครับ จากนั้นนะครับคลิกคำว่า shuffle option เนาะมันก็จะทำการสลับข้อนะครับสลับ choice นะครับของข้อนั้นๆนะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หากต้องการสลับข้อด้วยนะครับ ให้เราไปที่ปุ่มจุด สาม จุดด้านขวาบนนะครับ ปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วไปที่ setting นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีปุ่มคำว่า shuffle question อ่าปุ่มคำว่า shuffle question เราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะสลับทุกข้อเลย หรือจะล็อกเอาไว้นะครับ เช่น สอง ข้อแรก สอง ข้อแรกไม่ต้องสุ่มอ่าสองข้อแรกเนี่ยอาจจะเป็นชื่อเป็นเลขที่นะครับ เราไม่ต้องสลับข้อ ข้อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สุ่มให้หมดเลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับผม ใครที่ไม่สามารถสลับข้อสลับ choice ได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้งานในเรื่องของการทำ section นะครับ หรือทำการ branching เข้าไว้ ในส่วนของคำว่า branching นะครับ มันคือการระบุไปเลยนะครับ ถ้าตอบ choice A ให้ไปข้อ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีคำถามนะครับว่าคุณอยู่ม หนึ่ง หรือม สอง นะครับ ถ้าอยู่ม หนึ่ง ทำข้อถัดไป ถ้าอยู่ม สอง กระโดดไปทำข้อ ห้า เลยนะครับผมเราสามารถกดนะครับจุด สาม จุดนะครับ แล้วเลือกตัว branching ตัวนี้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้เข้ามาได้นะครับผมเราบอกว่าถ้าเกิดอยู่ม หนึ่ง ทำข้อ สอง ถ้าเกิดอยู่ม สอง ไปทำข้อ หก นะครับอ่าอะไรแบบนี้นะครับ เจ้าตัว branching ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองตั้งเวลาการเริ่มกันนะครับ เราไปที่ปุ่มจุด สาม จุดขวาบนเช่นเคยนะครับผมไป setting นะครับ มันจะมีให้เรานะครับตั้งเวลานะครับตรงนะครับ start date นะครับ start date เราสามารถส่งลิงก์อันนี้ให้กับนักเรียนล่วงหน้าได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องกังวลว่าข้อสอบจะหลุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าจะเริ่มนะครับสอบพรุ่งนี้ตอน สิบ โมงนะครับ ตอน สิบ โมง ถ้ายังไม่ถึงเวลานะครับ มันจะบอกว่าคุณยังไม่มีสิทธิ์สอบนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถตั้งค่าได้อีกว่าเมื่อตอบเสร็จแล้วนะครับ จะให้เฉลยเลยหรือเปล่านะครับ หรือจะรออาจารย์เฉลยนะครับ ผมแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งเฉลยนะครับ เราก็ติ๊กออกก่อนนะครับไอ้เจ้าตัวนี้อย่าลืมนะครับมาติ๊กออกนะครับ เพราะว่าค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยคือเฉลยเลยนะครับ จากนั้นนะครับพูดถึงเรื่องของการแชร์นะครับผม ในส่วนของปุ่มแชร์นะครับผมเราสามารถมากดจากปุ่มจุดสามจุดนะครับ setting นะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ หรือจะกดจากปุ่มแชร์ด้านบนนะครับ ได้ใกล้เคียงกันนะครับ ตรง setting นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าใครสามารถตอบฟอร์มนี้ได้บ้าง เช่น ข้างบนนะครับ ทุกคนเลย ใครมีลิงก์ก็ตอบได้นะครับ อันที่สองคือคุณจะต้องมีอีเมลของโรงเรียนเราก่อน ถึงจะเข้ามาตอบได้นะครับ ตรงนี้จะมีรายละเอียดนะครับว่าเราจะเก็บชื่อนะครับ แล้วก็บังคับให้ตอบคนละครั้งหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดตอบได้หลายครั้งก็อาจจะมาติ๊กตรงนี้ออกเนาะ อันที่สามนะครับ อันนี้เป็นอันใหม่เลยนะครับ อันนี้คือ ระบุคนเลยนะครับว่าใครสามารถตอบได้บ้างนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับปุ่มแชร์ตรงนี้ด้านบน เราสามารถมาติ๊กเลือกตรงนี้ได้เนาะว่าจะให้ใครตอบได้บ้าง โดยค่าเริ่มต้นมันจะบังคับนะครับให้ล็อกอินเพื่อมาตอบนะครับ มันจะบังคับให้ล็อกอินเพื่อมาตอบ เราอาจจะเปลี่ยนนะครับเป็น anyone นะครับ แต่ว่าผมก็จะ cheer up นะครับให้ ใช้แบบล็อกอินเพราะมันจะเก็บชื่อให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม หลังจากเราพร้อมแล้วนะครับ จะเริ่มแชร์แล้วนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ กด copy นะครับเพื่อแชร์นะครับ โดยหากเราเข้าฟอร์มนี้ก่อนถึงเวลากำหนดนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ฟอร์มยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเราบอกว่าให้ฟอร์มเปิด สิบโมงเนาะ เปิด สิบโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ออกกันนะครับ เราเอาติ๊กตัวนี้ออกนะครับ อ่า จากนั้นเราขอเปิดฟอร์มอันใหม่ จากนั้นลองกด refresh เนาะ มันก็จะสามารถเข้าตัวฟอร์มตัวนี้ได้แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยคือฟอร์มที่สามารถตอบได้แล้วนะครับผม นักเรียนสามารถตอบได้แล้ว หากเราอยากรู้ว่านักเรียนเขาเห็นเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถมากดปุ่ม preview ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ่ม preview นะครับ มันจะสามารถเห็นได้เนาะว่านักเรียนเห็นเป็นรูปแบบไหน ซึ่งเราเลือกได้ด้วยว่าจะเป็นโหมดมือถือหรือโหมดนะครับคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถทดลองตอบจริงๆได้เลยนะครับ อ่ามาลองตอบกันได้เลยนะครับ อันนี้ มีแบบสองกับสอง นี่ผมมั่วเลยแล้วกันเนาะ นี่ผมต้องเรียงหนึ่ง ก็จะส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการตรวจการบ้านนะครับผมวิธีการตรวจเนี่ยมันจะมาอยู่ตรง response ตรงนี้ นะครับผมเราสามารถเลือกเข้าไปได้นะครับ ว่ามีคนตอบมาแล้วกี่คนนะครับ มีคนตอบมาแล้วกี่คน เดี๋ยวผมไปเปิดในห้องข้อสอบที่มันมีคนตอบมาแล้วเยอะๆดีกว่านะครับ โอเคเลยนะครับผมอันนี้เป็นข้อสอบที่มีคนตอบจำนวนมากๆแล้วนะครับผมเราสามารถนะครับเลือกตรวจข้อสอบแล้วก็ โพสต์คะแนนนะครับได้จากสองปุ่มนี้นะครับ เราเริ่มจากตรวจข้อสอบก่อนเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เรามีสิทธิ์เลือกได้อีกสองแบบนะครับ จะตรวจเรียงคนหรือว่าจะตรวจเรียงข้อนะครับ แบบนี้เนี่ยคือตรวจเรียงคนเนาะตรวจเรียงคน ถ้าเกิดเราปรับเป็น question ตรงนี้ เราก็จะสามารถตรวจเรียงข้อได้นะครับผมเราเราสามารถให้ feedback นะครับเป็นภาพรวมได้นะครับ เช่น ข้อหนึ่งใครตอบถูกก็เก่งมากเนาะใครตอบผิดให้ไปอ่านบทที่ สองจุดหกอ่าเราสามารถใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถข้ามไปตอบข้อที่เป็นข้อสอบ choice นะครับ ที่เป็นข้อสอบข้อเขียนนะครับผมที่มีคนตอบมาหลากหลายเลยนะครับ มาตรวจย้อนหลังว่าเอ๊ะคำตอบเป็นยังไงได้บ้างนะครับผม อ่าตรงนี้นะครับ หรือนะครับเป็นข้อสอบที่เป็นข้อเขียนที่ต้องมาตรวจเองทุกข้อนะครับผม หลังจากตรวจเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้นักเรียนรู้คะแนนนะครับ ก็สามารถกด post score นะครับ แล้วเลือกนะครับนักเรียนคนนั้น จากนั้นเนี่ยมากดนะครับคำว่า post score นะครับ นักเรียนจะสามารถเข้าลิงก์เดิมนะครับ เพื่อมาดูคะแนนได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราสั่งผ่าน Microsoft Teams ก็ดูผ่าน Microsoft Teams ได้เลยนะครับผม ในส่วนของข้อจำกัดต่างๆนะครับผมตัว Microsoft Form เนี่ยเราสามารถสร้างข้อสอบได้ทั้งหมด สี่ร้อย ข้อสอบนะครับ ในแต่ละข้อสอบเนี่ยเราสามารถสร้างคำถามได้ทั้งหมด สองร้อย คำถามนะครับผมในคำถามแต่ละคำถามนะครับผมเราสามารถสร้างได้ สองร้อย choice นะครับผมและ หนึ่ง ข้อสอบมีคนตอบได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น ครั้งนะครับ ห้าหมื่น ครั้งครับผมจะเกิดอะไรขึ้นหากเด็กๆทำข้อสอบอยู่แล้วอินเทอร์เน็ตหลุดนะครับผมในกรณีที่ล็อกอินอยู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ จะเข้าออกเข้าออกกี่รอบก็ได้นะครับ ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ แต่ถ้าหากไม่ได้ล็อกอินอยู่นะครับผม ถ้าเราไปปิดตัวข้อสอบไปนะครับ แล้วเปลี่ยนเครื่อง restart เครื่องเนี่ย ระบบมันจะไม่รู้จักเราแล้วว่าเราคือใครนะครับ มันจะให้เริ่มต้นทำใหม่นะครับ อันนี้เป็นคำเตือนเอาไว้ว่าให้เด็กๆล็อกอินเนี่ย มันจะจำได้นะว่าใครทำข้อไหนถึงไหนแล้วคำตอบเป็นยังไงนะครับ บังคับล็อกอินจะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ หากอินเทอร์เน็ตหลุด การสั่งฟอร์มนะครับ หรือสั่งการสั่ง quiz ใน Microsoft Teams นะครับ หลังจากที่เราสร้างเจ้าตัว quiz เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้เนาะ ให้เรามากด create นะครับ มาที่ quiz นะครับ มันจะขึ้นนะครับ quiz ทั้งหมดที่เราสร้างเอาไว้ในอีเมล account ของเรานะครับ เมื่อสักครู่นี้เราสร้างตัวมสองทับสามเนาะ มันก็จะขึ้นตรงนี้มานะครับ เรากดจิ้มลงมาตรงนี้นะครับ กดสั่งก็สามารถสั่งนักเรียนได้แล้วนะครับ คะแนนนะครับจะผูกกับตัว Microsoft Form นะครับผม คะแนนทั้งหมดเมื่อสอบเสร็จแล้วเนี่ยจะถูกนำไปรวมกับการบ้านทั้งหมดใน Microsoft Teams ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการใช้งาน Microsoft Form สำหรับการเรียนการสอนและการทำข้อสอบครับผม